คือถ้า ประสบความสำเร็จในแบบของผมใช่ไหมพูดตรงๆคืออยากหาเงินได้อยากมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ยังรู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จ ขนาดนั้นนะแต่รู้สึกว่าก็ประสบความสำเร็จใน การงาน เรื่องหนึ่งละเรื่องชีวิตเรื่องการเรียนเรื่อง อะไรต่างๆในชีวิตมันมีเยอะกว่าการงานเยอะที่มันยังรอความสำเร็จอยู่อะไรเงี้ยมีอะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากทำนี้จังเลยอะไรเงี้ย ก็มีเหมือนกันใช่ผมรู้สึกว่าประสบความสำเร็จใช้ได้กับผมตอนนี้ผมเกษียณแล้วอะไรเงี้ย <laughs> เพราะผมรู้สึกผมยังเพิ่งเริ่มอยู่เลย
อืม
ในส่วนของเราเรารู้สึกว่าเราเป็น partner ที่ลงตัวกันมากๆอ่ะแบบในด้านการทำงานในทุกอย่างมันรู้สึกว่ามันคลิกกันไปหมดมัน match กันไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเวลาไปออกรายการอะไรเงี้ยบางมุกที่เฮ้ยคนอื่นไม่เข้าใจแต่ว่าเราอ่ะจะเข้าใจกันอยู่แค่สองคนอะไรเงี้ย ก็รู้สึกไม่ได้คิดว่ามันเป็นยังไงหรอกคิดว่ามันมีความสุขทุกวันที่ทำงานก็จบนะ
สวัสดีครับเจมีไนน์นะครับผม
สวัสดีครับผมโฟร์ทณัฐวรรธน์ครับ เรียกได้ว่าเป็นปีทองกันปีทองของชีวิตของผมแล้วกันกับอาจจะเป็นของเจมีไนน์ด้วยไม่รู้ว่าปีนี้ปีทองของคุณไหม
ใช่ใช่ใช่ ทองเลยทอง
รู้สึกว่าเป็นปีทองของพวกเราสองคนอีกปีหนึ่งครับผมจากแฟนผมใช่ไหมก็คิดว่าตัวเองเป็นปีทองแล้วอะไรเงี้ยมันได้ทำอะไรหลายอย่างได้โอกาสมากมายจากปีที่แล้วปีก่อนๆอะไรเงี้ยก็ดีใจครับดีใจที่เป็นปีทองอีกปีนะครับหวังว่าปีหน้าก็จะเป็นปีเงินอะไรไหม
ทองอลามเลยครับ เออใช่ใช่ใช่ เออ
<laughs> ปีทอง
ปี ปีเพชรแล้วกันปีเพชร
ปีเพชรของพวกเราอีกหนึ่งปีนะครับผม
ปีเพชร เออ ใช่ใช่ใช่ ปีก่อนหน้านี้ดีแล้วก็ปีนี้ก็ดีกว่าเดิมอีกก็รู้สึกดีใจที่ได้รับโอกาสทำอะไรใหม่ๆขึ้นทุกๆวันครับแล้วก็ หวังว่าปีหน้าๆก็จะมีอย่างนี้ต่อไปเช่นกันครับ น่าจะช่วงตอน คอนเสิร์ตเพิ่งเสร็จแล้วผมซื้อบ้านครับ เจมีไนน์ โฟร์ท Run the World Concert ใช่ที่จัดขึ้นที่ Impact ก็จบไปแล้วก็อันนั้นก็เป็นความภาคภูมิใจหนึ่งที่ ก็ผมก็รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้ขึ้นไปทำโชว์ได้ขึ้นไปร้องเพลงได้ขึ้นไปได้ในทุกคนดูได้รับฟังกัน ในสถานที่ที่ยิ่งใหญ่ดีใจที่ทำเป้าหมายของตัวเองสำเร็จครับก็คือซื้อบ้านครับซื้อบ้านตั้งใจไว้ว่าอายุ 20 แล้วจะซื้อบ้านเพราะว่า มันจะได้เป็นชื่อของตัวเองแล้วอะไรครับแล้วก็ทำได้อย่างที่ตั้งใจก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเองครับผม
เก่งมากเก่งมาก
คือ goal ของผมเนี่ย เรียกว่าอะไรก็ตั้งใหม่ๆขึ้นทุกปีครับปีนี้อย่างวันแบบปีนี้ผมทำสำเร็จแล้วอย่างหนึ่งปีหน้าเดี๋ยวก็มีมาใหม่ครับเดี๋ยวรอดูกันว่าปีหน้ามีอะไรครับ
ในปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยมีอะไรที่ผมภูมิใจเยอะมากเลยประสบความสำเร็จในหลายๆด้านมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเป็นศิลปินนักร้องครับการเป็นนักแสดงแล้วก็การเป็นบุคคลของสังคมอะไรเงี้ยใช่ก็ภูมิใจในหลายเรื่องครับก็มีได้รับรางวัลทางเรื่องเพลงบ้างครับมีได้รับรางวัล ในสาขาการแสดงครับก็ดีใจดีใจดีใจมากแล้วก็เป็นตัวแทนในการ represent แบรนด์อื่นๆแล้วก็ดีใจครับแล้วก็ภูมิใจกับความสำเร็จในทุกๆอย่างครับ โอ้โห ก็ ดีใจแบบบอกไม่ถูกครับแต่ว่าก็อยากจะเป็นอีกปีที่3เนาะที่ได้เล่น
เออ
Impact
<laughs> เออ
อยากที่จะอยากเล่นทุกปีเลย
ไปเรื่อยๆใช่
ไปเรื่อยๆจนกว่าคนจะไม่ดูเลยครับใช่แต่ว่าเราก็จะพยายามทำยังไงก็ได้ให้คนอยากดูครับใช่ ก็พัฒนาทักษะในหลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ยอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยก็ผมคิดว่าผมก็ทำไว้ดีนะ
โหนเชือก
โหนเชือกโหนผ้าใช่รวม
ปีหน้ามาบันจี้จัมป์ไหม
ถึงการร้องเพลง รวมถึงการร้องเพลงรวมถึงการแบบว่า
<laughs> เออ
entertain คนดูอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าปีที่เราได้ทำได้ดีมากครับก็อยากมีโอกาสนะครับ
เออเออ
ขอโอกาสนะครับปีหน้าถ้าสมมติว่าเปิดคอนเสิร์ตมาก็มาอุดหนุนกันได้นะครับผมมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอน
ครับผม โอ้ดีใจครับพอได้ปีแรกมาแล้วเรา เห็น feedback มาแล้วก็เห็นว่าทุกคนแบบชอบกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจเพราะเราก็ตั้งใจในทำในส่วนของเราแบบเต็มที่มากๆอยู่แล้วทีมงานก็ตั้งใจกันมากๆอย่างเงี้ยแล้วพอได้โอกาสมา ขึ้นอีกรอบจัดคอนเสิร์ตเจมีไนน์ โฟร์ท Run the World อีกรอบหนึ่งก็รู้สึก ดีใจที่เขายังให้โอกาสเราอยู่ที่ เรายังมีโอกาสได้ขึ้นไปร้องเพลงในที่แห่งนั้น อยู่แล้วก็ รู้สึก challenge ตัวเองเหมือนกันนะเพราะว่ารู้สึกว่าปีแรกเนี่ยเราก็ทำอะไรไปค่อนข้างเยอะมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วปีที่สองอ่ะเราจะทำยังไงดีให้คนดูว้าวกับโชว์ของเรา แบบมีอะไรใหม่ๆมา present ตลอดเลยนะครับก็รู้สึกเครียดตรงนั้นนะแต่ว่าทำออกไปแล้วคนดูก็ happy ผมก็ดีใจครับใช่
เราก็เชื่อว่างานที่เรารับมาแล้วอะไรเงี้ยเราสามารถทำได้
อืม
เรารับมาแล้วเราต้องทำให้มันเต็มที่ครับใช่ไม่ใช่รับมาแล้วเอ้ย
อ่า
ทำไม่ได้ไปลังเลอะไรเงี้ยเราก็ต้องลงไปทำให้มันเต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อืม
ไม่มีอะไรที่มันท้าทายของพวกเราสองคนมากเกินความสามารถของพวกเรา
<laughs> ถ้าผมรู้สึกว่าแบบการที่ได้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่
ใช่
มันเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าการที่เราจะต้องคงความ ที่อยู่ตรงนั้นให้ได้ครับเพราะผมรู้สึกว่าการขึ้นมาอย่างเงี้ยมันอาจจะมีแบบโชคช่วยได้บ้างแบบจังหวะเวลาชีวิตหรือว่าอะไรที่มันแบบ ส่งให้เรามาอยู่ตรงเนี้ยแต่ผมรู้สึกว่าการที่เราจะอยู่ตรงนี้ได้ต่อไปเรื่อยๆคนจะเห็นเราได้ต่อไปเรื่อยๆคนจะ support เราต่อไปได้เรื่อยๆอ่ะการที่เราจะ keep แฟนคลับกลุ่มนี้ไว้หรือว่าเราจะ keep audience เอาไว้ให้รักเราเหมือนเดิมให้คอยติดตามผลงานเราเหมือนเดิมมันเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่าคนใหม่มาแบบ ก็เยอะเหมือนกันคนที่ดีดีๆมาอยู่แล้วมีความสามารถมาอยู่แล้วก็มีเยอะเหมือนกันเลยครับการที่เราทำงานอย่างเงี้ยบางวันมันก็ซ้ำๆเดิมๆคนอาจจะได้เห็นเราในมุมเดิมๆบ่อยๆเราก็ต้องพยายาม present อะไรที่ใหม่ๆออกไปตลอดให้มันแปลกตาให้คนดูไม่เบื่อ ในงานของเราครับ ก็เรียนรู้และพัฒนาไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าแต่ละงานที่เราทำ ก็ไม่เหมือนกันทุกงานอย่างวันนี้ก็ได้เจอกับการถ่ายปกกับเรียกว่าอะไร6คนรวมกันอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรใหม่ๆมาตลอดทุกงานอยู่แล้วมีอะไรให้เราได้เรียนรู้ทุกงานอยู่แล้วครับก็ รู้สึกว่าเรียนรู้นี่แหละแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆเพราะว่า ผมรู้สึกว่าการเรียนรู้ไม่มีความสิ้นสุดอ่ะไม่มี มันเราเรียนรู้ได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าพัฒนาตัวเองไปได้ทุกวันเหมือนกันครับ
นี่เห็นด้วยครับเห็นด้วยกับเจมีไนน์รู้สึกว่าเนี่ยแหละเราต้องเรียนรู้ในทุกๆวันครับถ้าเราหยุดเรียนรู้คือเราก็หยุดพัฒนาตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนอื่นก็จะมาแซงเราตลอดเวลาครับเพราะว่าคนเก่งคนมีความสามารถกว่าพวกเรามีเยอะมากครับผมก็ผมยอมรับแล้วว่าผมอาจจะไม่คนที่เก่งที่สุดครับแต่ว่าผมก็เป็นคนที่พยายามที่สุดเหมือนกันที่ อยากทำตัวให้เหมาะสมทำตัวให้มีคุณค่าสำหรับวงการนี้สำหรับที่ที่เราอยู่อะไรเงี้ยรู้สึกว่า ต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาต้อง relearn ตลอดเวลาอะไรเงี้ยใช่ความรู้ที่ เราทำเมื่อปีก่อนอาจจะใช้ไม่ได้แล้วกับยุคทุกวันนี้อะไรเงี้ยมันต้อง relearn ตลอดเวลาผมคิดว่า คือถ้า ประสบความสำเร็จในแบบของผมใช่ไหมคือผมตั้งเป้าไว้แล้วว่าผมอยาก พูดตรงๆคืออยากหาเงินได้อยากมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวอะไรเงี้ย ผมคิดว่าจุดเนี้ยคือจุดที่รู้สึกว่าผมประสบความสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยในตัวของผมอะไรเงี้ยแต่ว่าบางครั้งนะผมก็รู้สึกว่า มันง่ายเหมือนกันครับเพราะว่าผมไม่อาจจะไม่ได้เก่งแต่ว่าผมอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีโชคช่วยด้วยมีแบบโอกาสที่ดีมีอะไรหลายอย่างที่มันเหมาะสมอะไรเงี้ยไม่ได้แค่ skill ผมอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ทุกวันนี้ก็พยายามทำตัวให้เหมาะสมกับ การเขาเรียกอะไรหลายคนที่มองว่าเราประสบความสำเร็จก็อยากให้ เขามองว่าเราประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่เพราะว่าโชคช่วยนะก็มีความสามารถของเรา อยู่ในนั้นด้วย
ยังรู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จ ขนาดนั้นนะแต่รู้สึกว่าก็ประสบความสำเร็จใน การงาน เรื่องหนึ่งละก็แต่ว่าเรื่องชีวิตเรื่องการเรียนเรื่อง อะไรต่างๆในชีวิตมันมีเยอะกว่าการงานเยอะที่มันยังรอความสำเร็จอยู่อะไรเงี้ยครับอย่างเรียนก็อยากให้เรียนจบมันจะได้ประสบความสำเร็จในด้านการเรียนอะไรเงี้ยการมีชีวิตก็อยากทำให้มันได้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามันมีอะไร อีกเยอะกว่าที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะเราเพิ่งอายุ20เองเนาะก็
อืม เรียนรู้ไปเรื่อยๆ
รู้สึก รู้สึกไปได้อีกนานแล้วก็ไปได้อีกเยอะครับการงานที่อยู่ตรงเนี้ยตอนเนี้ยมันก็ดีมากๆแล้วแต่รู้สึกว่ามันก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เรายังไม่ได้ทำมีอะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากทำนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกันใช่ผมรู้สึกว่าประสบความสำเร็จใช้ได้กับผมตอนนี้ผมเกษียณแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> เพราะผมรู้สึกผมยังเพิ่งเริ่มอยู่เลย
อืม
ปีหน้าผมอยากมีซิกแพคนี่ผมอยากมีกล้าม
อ่ามาละ
มา เลยผมเห็นโฟร์ทมีกล้ามแล้วผมเลยรู้สึกมีไฟแล้วแต่ว่า
คน อ่า
ผมอยากมีขึ้นมาเองโดยที่ไม่ต้องไปฟิตเนสอย่างเงี้ย <laughs> อยากมีครับแต่ว่า รอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับรอ <laughs> ไม่รู้ต้องรอนานหรือเปล่าแต่ว่า
อืม
<laughs> ก็อยากมีครับใช่ใช่
ก็ยังอยากทำงาน ได้โอกาสเพิ่มมากกว่านี้อะไรเงี้ยอยากลองทำอะไรแปลกๆใหม่ๆอะไรเงี้ย ทั้งทางการเป็นศิลปินแล้วก็การเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยก็โอกาสกำลังเข้ามาเรื่อยๆครับก็อยากให้ทุกคนรอดีกว่ารอติดตามดีกว่าว่าปีหน้าเนี่ยผมจะมีอะไรมาให้ ได้ชื่นชมกันอะไรเงี้ยไม่อยากบอกว่ามันคืออะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม ใช่
ปีหน้าเป็นปีอีกปีหนึ่งที่
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ของผมอีกปีหนึ่งนะผมจะ เป็นปีทองปีที่ 3ของชีวิตผมนะผมก็อยากให้ทุกคนรอเลยว่าโฟร์ทจะมาพร้อมกับอะไรบ้างนะมีโปรเจกต์น่าสนใจอย่างเช่นอะเรื่องของพวกเราสองคนครับแล้วก็มีผลงานเพลงแล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงาน
นี่ นี่
ที่ผมก็อยากภูมิใจนำเสนออีกผลงานหนึ่งเป็นผลงานที่ผมรู้สึกภูมิใจในชีวิตผมอยากให้ทุกคนรอติดตามครับว่าจะเป็นอะไร
ครับ แฟนผม2-3 ปีแล้วป่ะ
ประมาณ 2-3 ปี
เออนั่นแหละในช่วงเวลา2-3 ปีนั้นน่ะ ผมอยู่กับโฟร์ทเกือบแทบทุกวันเลย
ใช่ใช่ใช่อยู่กันทุกวัน
<laughs> ใช่เจอแทบทุกวันแล้วก็เออเรียกว่าอะไรอ่ะก็ ในส่วนของเราเรารู้สึกว่าเราเป็น partner ที่ ที่ลงตัวกันมากๆอ่ะแบบในด้านการทำงานในทุกอย่างมันรู้สึกว่ามันคลิกกันไปหมดมัน match กันไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราเข้าใจกันคนนี้กำลังทำอันนี้อยู่เราต้องทำยังไงคนนี้ เป็นอย่างนี้นะเราต้องยังไงเราต้องปรับตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่า โชคดีครับโชคดีที่มี partner ที่ดีแล้วที่ทำงานด้วยกันได้สบายใจในทุกๆวันครับเพราะว่าถ้าทำงานกันเยอะขนาดเนี้ยเจอหน้ากันบ่อยขนาดเนี้ย แล้วเราไม่โอเคซึ่งกันและกันมันจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆในการทำงานทุกๆวันนะครับก็รู้สึกดีใจครับ
ก็ รู้สึกไม่ได้คิดว่ามันเป็นยังไงหรอกคิดว่ามันมีความสุขทุกวันที่ทำงานก็จบ ทะเลาะเหรอรู้สึกว่าก็น่าจะมีนะมาไม่ได้ทะเลาะกันหรอกเขาเรียกว่าความคิดมันขัดแย้งกันอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่คนสองคนเด็กสองคนเพื่อนกันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแฟนกันหรือว่าจะเป็นอะไรกันมันจะมีการแบบว่าคิดตรงข้ามกันอยู่แล้วเพราะว่าก็เกิดมาในครอบครัวไม่เหมือนกันเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะหาทางออกซึ่งกันและกันว่าเอายังไงได้บ้าง กูชอบอย่างนี้มึงชอบอย่างนี้งั้นเจอกันตรงกลางได้ไหม มึงครึ่งหนึ่งกูครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย ก็จะเป็นอย่างนั้นมาตลอดเลย
พอเราสามารถทำกันได้อะไรเงี้ยพอเราพร้อมที่จะรับงานทุกงานที่เข้ามาพร้อมที่จะทำทุกอย่างอย่างที่แบบทุกคนต้องการออกมาได้อย่างที่ลูกค้าต้องการอย่างที่เราอยากที่จะทำอะไรเงี้ยมันรู้สึกมันง่ายในการทำงานกันไปหมด แล้วก็พอมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเอออันเนี้ยเราทำไม่ได้เขาก็จะคอยสอนเราอะไรที่เขาทำไม่ได้เราก็จะคอยสอนเขาอะไรมันคอยส่งกันขึ้นไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเออดีมันดีดี
เราสองคนก็คล้ายๆกันอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นการบางทีการ perform หรือการแสดงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเฮ้ยเล่นเหมือนกูเลยวะเฮ้ยแววตานี้เอ้ยแววตาของกูนี่หว่าแต่ว่ามึงเอาไปใช้อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเห็นกันทุกวันอะไรเงี้ยแล้วมันก็เอาข้อดีของกันและกันน่ะไปปรับใช้ในตัวเองอะไรเงี้ยเจมีไนน์มีข้อดีอะไรโฟร์ทก็จะเอาไปปรับใช้อะไรเงี้ยอย่างโฟร์ทมีข้อดีอะไรเจมีไนน์ก็เอาไปปรับใช้รู้สึกว่ามันกลายเป็นเหมือน คนเดียวกันไปแล้วอะไรเงี้ย ใช่ครับ อย่างเวลาไปออกรายการอะไรเงี้ยบางมุกที่เฮ้ยคนอื่นไม่เข้าใจแต่ว่าเราอ่ะจะเข้าใจกันอยู่แค่สองคนอะไรเงี้ย
นะ
คำศัพท์อะไรแปลกๆอะไรพวกเราก็จะ ใช้เข้าใจกันอยู่สองคนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
มันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่ามันเขาเรียกว่ามันกลืนกลิ่น
เออ
<laughs> กินซึ่งกันและกันไปแล้วอะไรเงี้ยมันเหมือนหล่อหลวมหล่อหลวมหล่อหลวม
เออ เออใช่ใช่ เราหลวมมาก
หล่อหลอม
เรารวมเราล้อม
หล่อหลอมหล่อรวมเป็นเหมือน
เป็นคนคนเดียวกัน
คนคนเดียวกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่เราเจอกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเรามีอะไรดีซึ่งกันและกันเราก็เอามาใช้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
นั่นแหละมันอยู่ด้วยกันเยอะจนที่มันทำแบบนั้นได้แล้ว
อืม คิดว่าข้อดีของเขาอ่ะ ก็เป็นคนที่ อารมณ์ดีสบายสบายอะไรเงี้ย เป็นอย่างนั้นข้อดีของเขาอะไรเงี้ย
เขาเป็นคนที่มีความพยายามแล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดครับใช่เขาอยากได้อะไรแบบอ่ะอย่างปีที่แล้วอยากมีซิกแพคอยากทำกล้ามตอนนี้ก็มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออนี่นี่ <laughs> คือเขาเป็นคนตั้งใจเขามี goal อะไรแล้วเขาก็จะ
อืม
ทำได้ในแบบของเขาเขาจะตั้งใจทำทุกอย่างอย่างเงี้ยครับโฟร์ทก็พยายามในแบบของโฟร์ทที่ทำตัวเองให้อยู่ในมาตรฐานที่ดีมากๆอยู่คนหนึ่งแล้วในวงการนี้ครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่เก่งมากๆเอาจริงๆก็ผมรู้สึกว่า
โอ้โหสุดยอดในวงการนี้เลย อ่ะมันเป็นเรื่องจริงพูดไปพูดไปมันเป็นเรื่องจริง
มันเป็นเรื่องจริงก็โฟร์ทเป็นคนมีความสามารถครับ
<laughs>
ใช่แต่ก็ นั่นแหละมันไม่มีอะไรเป็นที่สุดหรอกครับเพราะว่าเพดาน เหนือฟ้ายังมีฟ้าใช่ก็ พัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆครับใช่ใช่ทั้งคู่เลยครับ
ก็ไม่ได้เก่งที่สุดแต่ว่าก็เห็นความพยายามเห็นความตั้งใจของเขาในทุกๆผลงานที่ทำอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยก็เห็นพัฒนาการเห็นอะไรมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันก็เก่งขึ้นในทุกๆปีเหมือนกันเจมีไนน์ครับก็ชื่นชมชื่นชม อยากให้ลองตั้งเป้าหมาย ใหญ่ๆสักหนึ่งอย่างครับแล้วก็เอาเป้าหมายนั้นแหละไว้บนหิ้งอะไรเงี้ยแล้วก็ทำทุกทาง list มาเลยว่า1 2 3 4 5อะไรเงี้ยว่าทำยังไงให้ไปถึงเป้าหมายนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็จดจ่ออยู่กับ5สิ่งนี้อะไรเงี้ยสมมติว่า list มา5สิ่งก็จดจ่ออยู่กับ5สิ่งเนี้ยตลอดเวลาอะไรเงี้ย เชื่อว่าไม่นานเป้าหมายของที่อยู่บนหิ้งเนี่ยเราจะไปถึงแน่นอนอะไรเงี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมทำอย่างนั้นนะผมตั้งเป้าหมายไว้บนหิ้งเลยว่าผมอยากเป็นอันเนี้ยอยากเป็นให้ได้เลยแล้วผมก็จะมา list ว่าถ้าจะเป็นอันเนี้ยต้องทำอะไรได้บ้าง1 2 3 4 5ผมก็จะทำเนี่ย1 2 3 4 5อย่างเงี้ยทุกวันจนกว่าผมจะประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย ใช่ต้องชัดเจนในเป้าหมายอะไรเงี้ยเวลาแบบอ่ะสมมุตินะเวลาเราอยากออกกำลังกายอยากมีซิกแพคเป้าหมายอยู่บนหิ้งอ่ะเราต้องทำอะไรบ้างเราต้องวิดพื้น
อ่า อ่าซิทอัพ
ซิทอัพคือวิดพื้นเนี่ยประมาณ20ทีใช่ไหมสมมุติว่าทีที่10เนี่ยเราเริ่มไม่ไหวแล้ว
อืม อืม อ่า
เรานึกถึงเป้าหมายแล้วซิกแพคในฝันของเรา
แล้วมันมาเลยเหรอถึง 20เลยเหรอ
มันมาเลย ใช่อ่ะสมมุติว่าเราอยากประสบความสำเร็จ
โอ้โห เออ
อยากได้เงินประมาณ10 ล้านพูดอันนี้พูดไปก่อน10
อ่ะ
ล้าน100 ล้านอะไรเงี้ยคือไปทีที่10แล้ว
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เฮ้ย10 ล้าน100 ล้านวิดพื้นเนี่ย1 ล้าน
อืม
2 ล้านเขาเรียกว่า
มันเป็นไซตามะอะไรไม่ได้
มันเป็นแบบมันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นเชื้อไฟให้เราแบบว่ามีแรงทำในสิ่งตรงหน้าได้อะไรเงี้ยเพื่อ
เออ
ที่จะไปสู่เป้าหมายที่เรา ขึ้นบนหิ้งไว้อะไรเงี้ยผมคิดอย่างนั้นนะ เท่าที่ผมทำนะครับอาจจะไม่ต้องทำทุกวันก็ได้แค่ทำมันสม่ำเสมออะไรเงี้ยแค่พักปุ๊บแต่ว่าพอหายเหนื่อยปุ๊บแล้วก็เนี่ยไปมองบนหิ้งเหมือนเดิมว่าเรามีเป้าหมายอะไรไว้อะไรเงี้ย
อืม อยากแนะนำว่าใช้ชีวิตช่วงเด็กให้สุดไปเลยอยากทำอะไรทำ ให้ได้ใช้ชีวิตในช่วงที่ เรา ทำอะไรก็ได้เรา happy เรา ยังไม่ต้องทำงานอ่ะอยากให้ใช้ชีวิตช่วงนั้นให้ได้เยอะจริงๆให้ได้สุดจริงๆอยากทำอะไรทำเลย มีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ได้เยอะๆอย่างเงี้ยครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ไม่ว่าคุณจะเจอใครไม่ว่า คุณ กำลังผ่านอะไรอยู่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าหาข้อดีจากตรงนั้นให้ได้แล้วก็เก็บมันมา แบบ ใช้ในวันต่อๆไปผมกับโฟร์ทเนี่ยจะเริ่มเร็วใช่ไหมครับก็จะเริ่มในช่วงที่เราเรียนอยู่แล้วผมก็รู้สึกว่าการที่ผมมาอยู่ตรงนี้ผมก็ขาดอะไรไปเหมือนกันผมก็ขาด ชีวิตมหาลัยไปผมก็รู้สึกว่าผมขาดประสบการณ์ที่ผมจะได้ไปเรียนต่างประเทศผมก็รู้สึกว่าผมขาดเพื่อนตอนเด็กๆไปเลยรู้สึกว่า สิ่งเหล่านี้มันหากลับมาไม่ได้แล้วเลยครับก็เลยรู้สึกว่า ใช้ชีวิตให้เต็มที่ไปเลยแบบเรียนจบทำตัวเองให้พร้อมสำหรับทุกโอกาสที่เข้ามา แล้วก็ พุ่งไปเลยคุณอยากทำอะไรคุณทำคุณ อยากทำงานสายไหนคุณอยากอะไรแบบขอให้คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำก็พอแล้ว ผมรู้สึกแค่นั้นก็พอแล้วนะผมรู้สึกว่าการทำงานอ่ะได้เงินเยอะเงินน้อยอ่ะมันอยู่ที่เราโอเคกับจุดตรงนั้นนะครับผมรู้สึกว่าถ้าคุณ happy กับการที่คุณทำงานนี้ได้เงินเท่านี้ผมว่าแค่นั้นก็พอแล้วนะ ใช่ ฟิตเนสนี่อันนี้ <laughs> ฟิตเนส
จริงๆ คือผมรู้สึกว่า ความสุขของผมนะคือการทำให้เป้าหมายที่ตั้งไว้สำเร็จอะไรเงี้ยคือผมไม่ได้รู้สึกว่าผมทรมานเลยอาจจะทรมานแบบกล้ามเนื้อตัวเองแต่ว่ารู้สึกว่าพอทำเสร็จแล้วอ่ะรู้สึกว่าอะดรีนาลีนแห่งความสุขมันหลั่งออกมาเรามีความสุขเราสามารถมีความสุขกับเป้าหมายที่เรากำลังจะไปถึงได้ไม่ได้ทรมานจนกว่าไปถึงเป้าหมายคือเรามีความสุขมีความสุขมีความสุขไปเรื่อยๆจนถึงเป้าหมายอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามัน enjoy กับทุก process ทุกกระบวนการที่กำลังจะไปถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยพอเสร็จงานรู้อยากไปเล่นฟิตเนสรู้สึกว่าได้ยกลูกเหล็กแล้วมันมีความสุขอะไรเงี้ยใช่ครับ
ผมอยากมีความรู้สึกอย่างนั้นบ้างจัง
อืม
ยกลูกเหล็กแล้วมีความสุข
อืม
นั่นแหละก็ใช้เวลากับอะไรที่มันไม่ใช่งานนะ <laughs> อะไรก็ได้อะคือแบบอ่ะเจอเพื่อนเจอครอบครัวได้ไปทำอะไรในสิ่งที่เด็กอายุ 20 เขาทำกันอะไรเงี้ยรู้สึก happy มากรู้สึกขาดผมรู้สึกขาดเนี่ยอะไรที่ผมรู้สึกขาดผมก็จะเติมมันเข้าไปในเวลาว่างเราโตมามากพอแล้วใน part การทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากพักไปเป็นเด็กบ้าง ไปเที่ยวไป hang out ไปสังสรรค์ ไปเล่นกีฬากับเพื่อนไป อะไรแบบเนี้ยได้ทำอะไรที่เพื่อนเขาทำกันก็รู้สึกว่า
อืม
มัน happy นะมันรู้สึกได้กลับมาเป็นเด็กอีกรอบหนึ่งแล้ว <laughs> ก็ยังเด็กอยู่เนาะอยากเป็นเด็กอายุ
อืม
20 ที่ได้ทำอะไรเหมือนที่เด็กอายุ
อืมสนุก
20 เขาทำกัน
อืม รู้สึกว่าทุกวันนี้ผมมีความสุขล้นมากครับ จนอยากจะแบ่งความสุขให้คนอื่นเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าการได้ทำงานในทุกๆวันแบบนี้ก็มีความสุขพอกลับบ้านไป ไปเข้าฟิตเนสก่อนอ่ะชั่วโมงหนึ่งความสุขแล้วก็อีกด้านหนึ่งละด้านร่างกายอะไรเงี้ยแล้วพอแบ่งเวลาออกกำลังกายแบ่งเวลาทำงานเสร็จแล้วก็ไปเจอครอบครัวไปเจอเพื่อนที่โรงเรียนไปเจอเพื่อนที่มหาลัยก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งการนอนอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็มีความสุขแล้ว ใช่รู้สึกว่าความสุขมันหาได้ไม่ยากเลยครับรู้สึกว่าทุกวันนี้มีความสุขมากจนแบบอยากแบ่งปันความสุขไปให้คนอื่นคนรอบๆตัวอยากให้แบ่งปันความสุขไปให้แฟนๆอะไรเงี้ยอยากให้เขามีความสุขอย่างที่เรามีความสุขตอนนี้อะไรเงี้ย
เหมือนกันครับใช่ผมรู้สึกเหมือนที่โฟร์ทพูดเลยก็คือความสุขหาได้ไม่ยากครับความสุขมีได้หลายแบบแล้วกันความสุขมันอ่ะอย่างสมมุติวันนี้ ช่วงนี้เราทำงานทุกวันเลย เราเหนื่อยจังเลยความสุขของเราคือการที่เราได้พัก แต่ในเมื่อเราได้พักพอได้พักเยอะเกินไปแล้วเราเริ่มทุกข์แล้วไอ้งานอยู่ไหนวะ <laughs> การที่เราได้ไปทำงานก็อาจจะเป็นความสุขของเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมันความสุขมันเปลี่ยนไปได้ในหลายรูปแบบนะแล้วก็รู้สึกว่าการที่เราได้ balance ในความสุขนั้นอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีถ้าคุณสามารถ balance ได้ก็ นั่นแหละความสุขหาได้ไม่ยากครับในทุกวันมันต้องมีสักเรื่องหนึ่งแหละที่ทำให้คุณยิ้มได้ถ้าในวันนั้นมันอาจจะเป็นวันที่แย่มากๆก็หาอะไรที่รู้สึกว่า เราทำแล้วเรามีความสุขมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบกลับมากินข้าวกับพ่อแม่อย่างเงี้ยก็รู้สึกมีความสุขแล้วกลับมากินข้าวอร่อยๆที่เรารู้สึกอยากกินหลังจากที่แบบ
ยังอยู่กับโฟนเนี่ยก็มีความสุข
มีความสุขเลย <laughs> อะไรแบบ bad day มากๆอะไรเงี้ยก็
อืม
หาความสุขสักอย่างหนึ่งให้มันฮีลใจเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วนอนตื่นมา reset ใหม่แล้วก็
อืม
ไปทำอะไรที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความรักก็คือความสุขนะผมก็คือความสุขเหมือนกันนะก็คือการที่ได้เห็นคนที่เรารักมีความสุขการที่ได้เห็นคนที่รักสบายอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เออผมรัก พ่อแม่แล้วก็น้องสาวผมมากครอบครัวผมมากอะไรเงี้ยการตอบแทนความรักตัวผมกับ ครอบครัวก็คืออยากทำให้ทั้งครอบครัวเลยสบาย ก็แค่นั้นก็อยากทำให้ครอบครัวมีความสุขแค่นั้นเลยครับ
ความรักคือความห่วงใยความรักคือความ รู้สึกที่มี เรียกว่าอะไรมีกันและกันแล้วมันดีขึ้นความรักคือความสบายใจ ความรักก็มีได้หลายรูปแบบเหมือนกัน <laughs> ความรักที่เรามีต่อครอบครัวก็เป็นอีกแบบหนึ่งความรักที่เรามีกับเพื่อนก็อีกแบบหนึ่งความรักที่เรามีให้กับแฟนคลับก็อีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่า จุดศูนย์กลางของความรักนั้นน่ะก็คือความ แบบก็คือตัวเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากแบ่งความรักนี้ไปให้ใครแบบแบ่งให้พ่อแม่เท่านี้แบ่งให้เพื่อนเท่านี้แบ่งให้แฟนคลับเท่านี้การมีความรักไม่ควรทุกข์อ่ะ การมีความรักควรมีความสุขอ่ะซึ่งเวลาผมได้อยู่กับครอบครัวการได้อยู่กับเพื่อนการที่ได้อยู่กับแฟนคลับก็รู้สึกว่ามีความสุข ในทุกรูปแบบของความรักนั้นอะไรเงี้ยก็รู้สึก ดีใจที่ ได้ทั้งมอบความรักให้แล้วก็ได้รับความรักกลับจาก ผู้คนพวกนั้นแหละ
อืมซึ่งแฟนๆก็จะได้รับความรักจากเจมส์โฟร์เหมือนกัน
อ๋อรักแน่นอนโหอยู่ในใจเสมอจ้ะทุกคน
ให้แล้ว
เอ๊ะ
อีก5 ปีเหรอ นี่จะเป็น digital footprint ที่เราจะได้เอาไปเปิดอีก5 ปีใช่ไหมครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ขอให้ทำให้สำเร็จแล้วก็ ดีใจมากๆที่ในช่วงชีวิตหนึ่งได้รู้จักกับคนที่มีนามว่าโฟร์ทณัฐวรรธน์ จิโรธิกุล
อืม
แล้วก็ผมมีความคิดหนึ่งไว้ตลอดเลยนะว่า ในเมื่อเราสองคนโตกันไปแล้วอะไรเงี้ยแบบอายุไม่เกิน5 ปีไปแล้วด้วยซ้ำแบบ5 ปี10 ปี20 ปีอย่างเงี้ย พอเราโตกันขึ้นไปแล้วพอเราเริ่มห่างๆกันมากแบบ
อืม
กาลเวลาทำให้คนห่างกันอะเนาะ
เฮ้ยคุณอย่าพูดอย่างนั้นสิเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยก็ได้
แต่การที่เราห่างกันไปเนี่ยอยากกลับมาเจอกันแล้วก็กลับมากินข้าวกลับมา อยากกลับมา พูดคุยถึงเรื่องที่เราเคยผ่านมาอยากกลับมาถามไถ่ว่าเป็นยังไงบ้างแบบมีความสุขไหมช่วงนี้แบบชีวิตเป็นไงบ้างรู้สึกว่า เขาก็เป็นคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าสำคัญกับช่วงชีวิตหนึ่งของเรามากแล้วก็ดีใจมากๆที่เขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตนั้นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าไม่อยากขาดหายกับคนนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากมีสักวันหนึ่งหรือไม่ก็ สักโอกาสหนึ่งที่เราได้กลับมาพูดคุยกันแบบกลับมา กินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยแชร์ประสบการณ์ที่เราผ่านมา
อืม
แบบไม่ว่าจะกี่ปีอะครับ
แต่ว่าผมเชื่อนะว่าโชคชะตาเนี่ยจะพาให้พวกเรามาเจอกันเรื่อยๆเราไม่มีทางแบบว่าจากกันหายไปแบบนานหรอกผมรู้สึกว่าชาติที่แล้วเราอาจจะทำอะไรด้วยกันนะผมรู้สึกอย่างนั้นว่าเราต้องมาเจอกันในชาตินี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าชาตินี้เราจะได้เจอกันตลอดแล้วสมมุติว่าไม่มีโอกาสจะได้เจอกันผมก็จะนัดกินข้าวกับเจมีไนน์บ่อยๆอะไรเงี้ย ซึ่งผมว่ามันอีกนานแหละผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะแยกกันแต่ผมรู้สึกว่าเราจะอยู่อย่างเงี้ยตลอดไปอะไรเงี้ย ตราบจนแฟนคลับไม่ดูซีรีส์พวกเราสองคนแล้วอะไรเงี้ย แล้วเราก็ต้องไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย จะอยู่อย่างนั้นตลอดอะไรเงี้ย Gemini Fourth forever
นี่
นี่
แฮชแท็กนะแฮชแท็ก <laughs> คุณเก่งมากนี่
ขอบคุณมากขอบคุณมากไม่ต้องชม
อันนี้ พูดกับตัวเองครับ
<laughs> ไฟ
<laughs> ลุกโชน
ไม่ลุกไฟลุกโชนอย่าไหม้เกิน
อ๋อไม่ใช่ อย่างนี้ไม่
ไฟ เริ่ม
ปะทุ
แผดเผา โหยคือไฟเนี่ย
เฮ้ยยิ่งกับลุกโชนอีก
คืออะไรนะ <laughs> ไฟคือแบบว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมมีไฟมากในการทำอะไรหลายอย่างตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ผมเริ่มจนถึงตอนนี้เลยรู้สึกว่าไฟอ่ะมันระอุระอุไปเรื่อยๆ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 มันยิ่งเผามันยิ่งแบบว่าทำลายล้างไปเรื่อยแล้วอันที่สองคืออะไรนะพี่ไฟเริ่ม
ไฟในดวงใจ ยิ่งร้อน ไฟเริ่มปะทุ
ไฟเริ่มผมรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่แบบว่า
ไฟเริ่มอะไรวะ
เขาเรียกอะไรจุดหยุดตัวของเรามันคือจุดเริ่มต้นของผมด้วยครับผมก็ไฟเนี่ยมันกำลังเริ่มแล้ว
กำลังเริ่มแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้ว ขั้น คือเฟส3เนี่ย
แผดเผา
คือเฟสแผดเผา
เพื่อนแผดเผายังไง
คือการแผดเผาเนี่ยผมเนี่ยกำลังจะแผดเผาไปทั่วอาณาจักรไปทั่วเขาเรียกว่าวงการบันเทิงไทย
คุณจะทำให้วงการบันเทิงไทยแผดเผา
และมันวงการบันเทิงโลกใช่ทุกคนต้องรู้สึกว่าไอโฟนเนี่ยมันกำลังเริ่มแผดเผาแล้ว คือคิดอยู่ในใจของผมจริงๆแล้วผมอยากเอาความในใจของผมอะให้ทุกคนได้ยินว่าผมกำลังจะทำอะไรใหม่ๆผมกำลังมาแล้วผมไม่ได้
กำลังมาแล้ว
มาแล้วก็ไปครับผมกำลังมาแล้วผมกำลังจะอยู่ไปตลอดนะครับผมก็จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆมาให้วงการบันเทิงประเทศไทยนะครับผมครับ
มาแล้วก็วิ่ง นี่สุดยอดไปเลยนะครับผม